พวกเราพา มาเที่ยวนะคะ <laughs> เที่ยวน้ำตกกันเนาะ น้ำตกที่เป็นสาขาย่อยออกมาจากน้ำผุดทับลาวนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ ไหลมาจากทางน้ำผุดทับลาวนะคะ เนาะ คืออำเภอคอนสารนะคะ นั่งเล่นน้ำมาเล่นน้ำค่ะ มาเล่นน้ำเย็นๆ <laughs> โอ้ย เราเหนื่อยนะคะ เดินทางเหนื่อยเนาะ ก็เลยแวะพักนะคะ ไปนั่งอุหล่นซานั่นเนาะค่ะ <laughs> ลมเอื่อยๆนะคะ ลมเอื่อยๆนะคะ เขาทำเป็นที่นั่งพักผ่อนนะคะ เป็นแหล่ง นะคะ ท่องเที่ยวมานั่งกินข้าวนะคะ กินข้าวกินตำส้มเนาะ ตอนน้ำมาหลายเห็นบ่คะต้นไม้ล้มเนาะ มาจากเหนือเหนือเลยนะคะเนาะ เมื่อวันก่อนนั่นเองเนาะค่ะ น้ำมาเยอะนะคะ เห็นต้นหญ้าล้ม ล้มไปทางเดียวกันนั่นก็คือน้ำมาเด้อค่ะ ฝนตกเหนือนั่นเองนะคะ เป็นร่องรอยของน้ำเนาะ เนาะค่ะ ที่เพิ่นล้นล้นจากตรงนี้มาเนาะค่ะเนาะ น้ำระบายไม่ทันนั่นเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวเดินไปดูอีกข้างนะคะ นี่บันไดนะคะ เพิ่นเฮ็ด ให้มา อ่านั่งเล่นตอนหน้าแล้งนะคะ ตอนฤดูแล้งนะคะ แต่ตอนนี้น้ำก็ใสแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฝนไม่ตกสองสามวันแล้วเนาะ ตอนนี้น้ำใสนะคะ ถ้าฝนตกน้ำจะแดงเลยนะคะ ฮอดแล้ว จ้า น้ำตกกกเดื่อนะคะ น้ำตกกกเดื่อนะคะ คืออำเภอคอนสารนะคะ ไว้ทำนั่ง อ่า เล่นตอนช่วงฤดูแล้งนะคะ ตอนนี้ก็ได้นะคะ แต่ แต่อย่าให้มีฝนตกนะคะ <laughs> ถ้ามีฝนตกเหนือเราก็บ่ต้องมานะคะ นั่นค่ะ ตรงเกาะกลางนั่นนะคะ เนาะ เป็นตานั่งกินตำส้มแซ่บเนาะค่ะ เราลองลงบันไดเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่หน้าแล้งที่ผ่านมานะคะ มีราวให้จับด้วยนะคะ เนาะ เราทั้งเดินทั้งเสียวนะคะ <laughs> นะคะ ไหลลงไปรวมกันกับน้ำเชิญนะคะ น้ำเซินก็ไหลลงไปรวมกันกับลำน้ำชีนะคะ อันนี้เป็นสาขาย่อยของน้ำ อ่า ลำน้ำเชิญนะคะ เนาะ เป็นสาขาย่อยเนาะค่ะ ชุ่มชื่นนะคะ ถ้ามีเพื่อนนะคะ ไปนั่งเล่นตรงนั้นเนาะ แต่เรามาคนเดียวนะ <laughs> ไม่กล้าไปนั่งนะคะ <laughs> ไม่มีเพื่อนเนาะ นี่ค่ะ เวลาน้ำมานะคะ น้ำจะล้นมาทางนั้นเลยเนาะค่ะ เพิ่นก็สิไหลอ้อมๆมาตรงนี้นะคะ เราสายธรรมชาตินะคะ <laughs> แต่เราบ่ได้ถ่ายเอาข้าวอยู่นาเราเนาะค่ะ เพราะว่ามันรีบเร่งนั่นเองนะคะ มันค่ำแล้วนะคะ เราใช้เวลานานมากนะคะเนาะ ไปหาผู้นำแล้วก็ติดต่อกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ไปไร่ไปนาเพิ่นเนาะค่ะ ก็เลยมีความล่าช้านั่นเองนะคะ งามบ่ค่ะ <laughs> งามเนาะ เย็นดีนะคะเนาะ น้ำตกกกเดือนะคะ นี่ก็คือกกเดือนั่นเองนะคะ มาเที่ยวต้องมีเพื่อนนะคะเนาะ ตรงข้างหน้าเรานะคะ ถัดลงไปนะลึกนะคะเนาะ น้ำกระโดดลงบ่อยๆนั่นเองมันก็เลยลึกนะคะเนาะ โดนน้ำน้ำเซาะนะนะคะน้ำเซาะแบบนี้ดินก็ออกไปออกไปเนาะค่ะเวลาน้ำแรงดินก็ออกเยอะนะคะเนาะ ก็เลยเป็นประมาณนี้เนาะ ผู้ใดมักธรรมชาติก็ชมคลิปให้ด้วยนะคะ เนาะ ถ้าเป็นไปได้วันไหนว่างๆก็มานั่งกินส้มตำด้วยกันเนาะ นะคะ <laughs> เย็นดีค่ะเย็นดีเนาะ มากันหลายๆคนเนาะ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปให้เรานะคะ เดี๋ยววันต่อไปเราจะพามา ชมอีกนะคะเพราะว่าเราจะได้กลับชุมแพอีกอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จธุระเนาะค่ะเนาะ ยังไงเราจะพามาแวะอีกนะคะ แล้วก็ไปชมทุ่งนาเราด้วยเนาะค่ะในคลิปต่อไปเนาะแต่ว่าคลิปนี้ เวลาหน่อยนะคะเรากลัวมันมืดค่ำนั่นเองนะคะเขาก็เลยแบบว่า มากลับบ้านก่อนนะคะกลับบ้าน เนาะ กลัวจะถึงค่ำหนาวมืดค่ำนั่นเองนะคะ เขาก็เลยแบบ กลับมาก่อนนะคะ เอาเราจะจบคลิปแล้วนะคะเราจะจบคลิปแล้วสวยงามไหมเอ่ย สวยงามจังเลยนะคะ อยู่ใกล้ถนนนะคะไม่ลำบากเนาะ กับการสัญจรนะคะ เราจะกลับกันแล้วนะคะ คราวหน้าเราจะพาแวะใหม่นะคะ ยังไงขอบคุณมากนะคะที่รับชม ลมพัดนะคะเย็นเอื่อยๆเนาะ ไปทางชุมแพนะคะ อันนี้ทางน้ำหนาวนะคะ มืดมืดมืดแล้วนะคะ เดี๋ยวฝน เดี๋ยวฝนมา <chuckles>